ที่สถานีตำรวจภูธรห้วยใหญ่ นายยศสันชัยกุลผู้บริหารตลาดสดเห่าดงซิตี้ได้มอบอำนาจให้นายจตุพรชำนาญชานนท์ทนายความเดินทางแจ้งความร้องทุกข์ต่อพันตำรวจโทชัยเมธชัยวันรุตรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.ห้วยใหญ่ เอาผิดนางสาวศิวนาถยาชูชีพผู้แชร์ไทม์ไลน์ปลอมส่งผลให้ทางตลาดนั้นได้รับผลกระทบแล้วก็เสื่อมเสียนะคะโดยทางด้านของนายจตุพรเดินทางร้องทุกข์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาโดยได้บอกว่าผู้ต้องหานั้นนำข้อมูลอันเป็นเท็จลงบนสื่อโซเชียลก่อให้เกิดความเข้าใจผิดและความเสียหายในระบบคอมพิวเตอร์ส่งต่อข้อความฐานความผิดเผยแพร่ส่งต่อข้อมูลอันเป็นเท็จมาตรา สิบสี่ มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ ล่าสุดพันตำรวจโทชัยเมธชัยวรรณรุตรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.ห้วยใหญ่บอกว่านางสาวศิวนาถผู้แชร์ไทม์ไลน์ปลอมนะคะขณะนี้ได้มารับฟังข้อกล่าวหาพร้อมดำเนินคดีต่อไปแล้วค่ะ
ที่ทำที่มันมีโพสต์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนค่ะ ที่มันเป็นการโพสต์มาหลาย ๆ ที่เลยอะค่ะ ว่าที่ไหนมีคนติดโควิดดิฉันก็เลยเอาคอปไปแปะในโพสต์ จริง ๆ ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ที่ไหนเสียหายนะคะ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลโควิดอะคือเราก็ เราก็กลัวเหมือนกันนะคะเราก็เลยไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้อย่างเสียหายแล้วก็ไม่ได้ตรวจสอบว่า ข้อมูลนั้นมันจริงหรือเท็จยังไงอ่ะเพราะว่าเราไม่ทราบมันมีมา มันมีแบบนี้มาเยอะอ่ะก็ไม่รู้ว่ามันอันไหนมันจริงอันไหนมันเท็จอะค่ะก็เราเอาไปโพสต์ด้วยความที่แบบเอ้ยไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จหรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะคะก็อยากจะขอโทษเจ้าของตลาดแล้วก็แม่ค้าที่ที่ขายของในตลาดหรือผู้เกี่ยวข้องไว้ด้วยอะค่ะ
อืม
ถ้าเกิด คืออยากจะบอกว่า
ตลาดตลาดไหนครับ
ตลาดอ่าวดง
เห่า
เห่าดงค่ะขอโทษ
ซิตี้
เห่าดงซิตี้ต้องขอโทษด้วยนะคะที่แบบ ที่ไม่รู้จริงแล้วก็จริงไม่ได้เป็นคนที่นี่แต่มาอาศัยอยู่ที่นี่ก
ครับ ครับผม็
ไม่รู้ว่าตลาดนี้มันอยู่ตรงไหนชื่ออะไร
ครับอ๋อ
แต่เราเห็นว่ามันอยู่ในละแวกที่ pattaya เหมือนกัน
อืม
แล้วข้อมูลที่เอามาก็แบบน่าจะเป็นข้อมูลมาจากในเพจพวกในนี้เหมือนกันนะคะ
อืม เอ่อสุดท้ายฮะอยากให้ฝากเตือนกับประชาชนทั่วไปฮะเรื่องโพสต์
ก็ขอค่ะขอฝากเตือนกับประชาชนทั่วไปที่จะแชร์หรืออะไรอะค่ะก็ดูนิดนึงแต่ก็ไม่ทราบจริงๆนะ อืมนะคะแล้วก็ในช่วงโควิดอะค่ะมันก็
ครับผม
แล้วมันก็หลายๆอย่างอะอืม
ครับผมครับ โอเค
นะคะขอโทษด้วยนะคะ
ครับผมโอ